สวัสดีค่ะ Mama Haga ค่ะ วันนี้วันที่ 30 ธันวานะคะ ตามธรรมเนียมของคนญี่ปุ่นเนี่ย เขาจะทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่กันในวันสิ้นปีนะคะ แต่ว่าพรุ่งนี้วันสิ้นปีเนี่ยฝนจะตกนะ วันนี้เราก็เลยจะทำความสะอาดอะไรที่เป็นด้านนอกบ้านกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเก็บตกทำความสะอาดในบ้านกันค่ะ วันนี้แดดแรงดีมากเลยนะคะ ถอดผ้าม่านออกมาซักเลยละกัน
แล้วมาม่าแกะไม่เป็นทำไงเนี่ย มิโซะ มาแกะอันนี้ให้มาม่าหน่อยมาม่าแกะไม่เป็น
ปีนี้เป็นช่วงสิ้นปีที่อากาศอุ่นมากเลยนะคะ แล้ววันนี้แดดก็แรงด้วยนะ ยืนทำงานทำไปทำมานี่รู้สึกร้อนเลยนะคะ
いや、よくない。やった方がいいっすよ。やった方がいい。
พี่มิโซะจะทำความสะอาดกระจกด้านนอกรอบๆบ้านนะคะ ส่วนมิรินก็จะทำความสะอาดกรงโชยุค่ะ
鍵ま
ฮะ
やったよ。
สองข้างนะ
ข้างหนึ่งเอง
แล้วก็อันนี้ด้วย แล้วก็เน็ตด้วย อันนี้อ่ะ
ก็มามาเดี๋ยวมันแห้งอ่ะต้องล้างก่อน
ผักไทยตกลงตายเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ายังมีมะเขือเหลือให้เป็นมรดกอยู่บ้าง น่าจะเก็บไว้ ไปแกงได้อยู่นะเนี่ย มา กินได้หรือเปล่าไม่รู้
จะกินหมดเหรอจะไปฮอกไกโดแล้วนะมาม่า
ส่วนที่เป็นปัญหาคาใจนั่งมองมาทุกวันก็คือส่วนที่ปลูกผักนี่แหละนะคะ เวลาปลูกรู้สึกสนุกนะ แต่ว่าเวลาต้องรื้อออกนี่คือต้องใช้กำลังกายกำลังใจหนักมากในการรื้อถอน
さっきやったのに長い。まただ。
แต่ละต้นก็คือรากลงลึกมากนะคะ
持ってっちゃうよ。
ดึงยังไงก็ไม่ออกนะ
もう一回掃除しなね。
ต้องขุดค่ะ ขุดลงไปลึกด้วยนะกว่าจะออกแต่ละต้น
怖くないって。
カメラが嫌なの。
違う。
แล้วก็
で、今
ปักขึ้นมา
怖いでしょ、イサが今。
カメラが。
違う。それをやるのも怖いでしょ。おいとか言ってる。
いや別に。
ちゃんとやれ、勢いよ。
いや、見て。
โอ้
ママミリもやりたいとか。
イサラがやるから
ตักขึ้นมาตักขึ้นมา
はい。
はい、ありがとう。
ความจริงของชีวิตก็คือ งานของคนอื่นจะดูน่าสนุกกว่างานของตัวเองเสมอนะคะ สองคนนี้ก็คือเลิกทำงานของตัวเองแล้วนะ มายุ่งกับงานของมาม่าแทนค่ะ
ママ見て。めちゃこうだ。ママに憧れた。ママの真似した。見てよ、ママ。
เสร็จจากงานขุดรากถอนโคนนะคะ ก็ต้องมาจัดการกับงานไม้เลื้อยข้างรั้วนี้นะ ซึ่งไม่รู้ว่าเลื้อยลงคลองไปถึงไหนต่อไหนแล้วนะคะ
เหลือไม้เลื้อยอีกต้นหนึ่งนะคะ อันนั้นเป็นบวบค่ะ แล้วก็รั้วด้านนอกก็พยายามดึงให้ได้มากที่สุดแล้ว ที่มันแบบอยู่ล่างๆลงไปก็แบบไม่สามารถดึงขึ้นมาได้ เดี๋ยวนานๆทีเจ้าหน้าที่เขาจะมาทำความสะอาดรั้ว ทำความสะอาดคลองแล้วก็แบบเก็บวัชพืชรั้วต่างๆเนี่ย เขาคงจะบ่นบ้านเราแน่เลยค่ะ เหลือต้นบวบนะคะ เดี๋ยวต้องรื้อออก ปีหน้าจะไม่ปลูกแล้วนะไม้เลื้อยข้างรั้วนี่แบบ รบกวนชาวบ้านมาก <laughs> ไม่ได้รบกวนชาวบ้าน แต่มันออกไปในแบบที่เรา ออกไปนอกขอบเขตที่เราทำได้อะ เคลียร์สวนปลูกผักเสร็จแล้วนะคะ สะบักสะบอมเหมือนเดิม เหนื่อยจนปีหน้าไม่อยากปลูกแล้วอะ <laughs> คิดแบบนี้ทุกปี ส่วนขยะต่างๆ กิ่งไม้ใบไม้ต้องรอทิ้งหลังปีใหม่เลยนะคะ มัดมัดเอาไว้
4 โมงกว่านะคะ แดดหมดอากาศก็เริ่มเย็นพอดีเลยนะ เราก็เสร็จงานนะคะ เดี๋ยวเราเก็บของเข้าบ้านดีกว่า เข้าบ้านมาเก็บของตกแต่งต่อกันอีกนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะพอละค่ะ ส่วนมิลินก็รับผิดชอบเก็บต้นคริสต์มาสนะคะ เพราะว่าตอนแรกมามาว่าจะไม่เอาออกมานะ แต่ว่ามิลินอยากเอาออกมาแล้วบอกว่าจะเก็บเองค่ะ หมดแรงแล้วนะคะ วันนี้ทุกคนทำงานแบบขยันขันแข็งมาก ออกมากินราเมงเป็นมื้อเย็นกันค่ะ
つけ麺。スタンバイ。え、それイサラのゼリー。
อยากรู้
マシマシもっとやばい。
จะตกแล้วหมู ฝั่งนี้ฝั่งนี้ตก ตื่นมาเช้านี้นะคะ คิดว่าจะจัดการครัวนะคะ ป๊าป๊าถอดพัดลมดูดควันออกแล้ว เดี๋ยวให้ป๊าป๊าเป็นคนทำแล้วกันข้างบน เดี๋ยวมาม่าจะขัดเตาข้างล่างนะคะ วันนี้จะเน้นทำในบ้านนะ เพราะว่าข้างนอกฝนตกไปนะคะ ตอนเช้าแล้วก็เปียก แต่เราก็จัดการอะไรข้างนอกไปหมดแล้วนะเมื่อวานนี้ วันนี้ก็จะเน้นทำในบ้านนะคะ พัดลมอันนี้ก็คือรุ่นเก่ามากนะคะ เหมือนแบบไม่มีฟังก์ชันอะไรทั้งสิ้น ก็อยากจะเปลี่ยนอยู่นะคะ แต่ว่าปีที่แล้ว ปลายปีที่แล้วเราทาสีบ้านเนาะ ก็คือใช้เงินไปหมดแล้วจ้า ทาสีบ้านไปประมาณ 1,500,000 เยนนะคะ แล้วก็ให้ช่างเขามาดูเปลี่ยนอันนี้ เขาก็บอกว่าประมาณ 3-4 แสนเยน ก็เลยแบบ <laughs> พักก่อนจ้า เงินจ่ายค่าบ้าน ค่าทาสีบ้านไปหมดแล้วจ้า ป๊าป๊าก็มีความอยากจะเปลี่ยนทุกครั้งที่ตัวเองต้องมาทำความสะอาดอันนี้นะ <laughs> เมื่อกี้มาถอดอันนี้ ถอดเสร็จก็บอกว่า อ๋อ เปลี่ยนดีกว่า <laughs> มีความอยากจะเปลี่ยนทุกครั้งที่ต้องทำ ส่วนมาม่าก็จะขัดเตาอันนี้นะคะ แต่ว่าปกติก็แบบเป็นโรคทำไปเช็ดไปอยู่แล้วนะ มันก็เลยแบบไม่หนักหนาสาหัสเท่าไหร่นะ ที่มันหนักหนาก็คือที่ดูดควันนี่แหละนะคะ แต่ว่าคอนเซปต์เดิมของเรา อะไรที่เราไม่ชอบทำเราก็จะไม่ฝืน โบยให้ผู้ชายทำไปมาม่าใช้กระดาษฟอยล์ขัดนะคะ พวกคราบแน่นๆน่ะจะออกได้ดีมากเลยนะคะ แล้วกระดาษฟอยล์ก็จะแบบมีความเข้าตามซอกซอยได้ดีมากเลยนะ แต่ว่าก็อาจจะต้องดูพื้นผิวด้วยนะคะ ว่าเราจะขัดกับอะไร มันอาจจะแบบทำให้พื้นผิวเป็นรอยก็ได้นะ ขัดจนขาวเลย จริงๆเป็นรอยไหม้ดำมาก เก่ามากนะคะอันนี้ประมาณ7 ปีกว่าแล้วล่ะ ตั้งแต่เราย้ายกลับมาญี่ปุ่น นะ
ถ้ามันไม่หลุดอ่ะ
ถูๆไปเรื่อยๆมันก็หลุดตรงที่มันดำๆมันไม่ได้ยังเอาให้มันหลุดได้ จัดการห้องน้ำต่อ โชยุไปนอนโรงแรมก่อน 6 วัน จะพาโชยุไปส่งนะคะ ก็มีอาหารเช้าเย็น อาหารกับขนม เช้าเย็น เราไปฝาก 6 วัน ก็ต้อง 12 ชุด Toilet Sheet ขนม แล้วก็ผ้าห่มคลุมกรงด้วย เพราะว่า
ของโชยุเหรอ
มันหนาว มันหนาวแล้วก็ มันมีกรงหลายๆหลายๆตัวติดติดกันนะคะ เขาก็จะแบบว่าปิดไว้ไม่ให้มันเห็นกัน มิรุกี้ แต่ว่ามิรุกี้อยู่ในถุงนะคะ กลางวันไม่ค่อยออกมาหรอก พาโชยุกับมิรุกี้มาฝากไว้นะคะ ที่ร้าน pet shop ร้านนี้นะ เขารับฝากสัตว์เล็กๆนะคะ สัตว์เล็กๆแบบกระต่ายหนูเหนออะไรอย่างเงี้ย มันฝาก มันไม่มีโรงแรมให้ฝากนะคะ ต้องมาหาฝากตามร้านแบบนี้แหละ ซึ่งแบบหายากมาก ทีนี้เราฝาก 6 วันนะคะ ตัวละ 15,000 เยน 2 ตัวก็ เสียไป 30,000 เยนค่ะ มิรุกี้ มิรุกี้ออกมาแล้ว มิรุกี้ออกมา
袋ですね。
โชยุ 待っててね、ここで。ね、待っててね。わかった。
อะไร
รออยู่ที่นี่นะโชยุ
ไปไหนเนี่ย
ไม่ได้ลืมเอาจานข้าวมาให้
ขอโทษ
เหมือนโชยุมากเลยตัวนี้ มีฝากนก
ของ
ส่งโชยุกับมิลกี้เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ประมาณ5โมงกว่าเองนะคะ แต่เดี๋ยวเรากลับบ้านเราก็จะรีบออกมากินโซบะวันสิ้นปีกันนะคะ เพราะว่ามิรินอยากกินให้เสร็จเร็วๆ แล้วก็กลับบ้านไปดูรายการทีวีที่แบบเป็นรายการพิเศษที่อยากดูค่ะ
โอ้ まあ、まさか。
อันนี้เหมือนบาลา
あ、全然空いてる。
เราออกมากินโซบะวันสิ้นปีกันนะคะ มากินที่ร้านประจำของเรานะ ที่เรามากินทุกวันสิ้นปีนะคะ เปิดเข้าไปก็คือเจอลูกค้าที่เราเจอกันทุกวันสิ้นปีนะ บรรยากาศเหมือนเดิมมากทุกปีค่ะ
本物のビールだ。
いいね。
良いお年を。
良い年を。
今年一年間お疲れ様でした。
お疲れ様でした。
なんて言ったの？
え、あ、はい。
これは取り皿じゃない、なんか分けるかな。
あ、大丈夫です。
大丈夫。
大丈夫。
いいっすよって。
どういや、うん。
え、心の中は何て思ってた？
いいですよ。え、来んのって思ったんだけど、
あ、ちょっと電話来たんで、とか言えばいい。
まあ、いや、まあいいやと思って。
何それ、美味しい。
ชิราสึของโปรดมิริน ชิมสิคะ
大根がちょっと辛いかもしれない。
なんかちょっと辛いか、辛いかしょっぱいかはちょっとわからないぐらい。
เซตโซบะของมาม่านะคะ น่าจะสั่งผิดนะ ได้กุ้งเทมปุระมา1ตัวถ้วนเหงามาก
やばいっす、やばいっす。
หลังจากเหงากับกุ้ง1ตัวนะคะ ก็เลยสั่งเทมปุระมาเพิ่มอีกจานหนึ่งค่ะ
これ何？
魚、キスっていう魚だね。
キス
キスっていう魚。
キス。
うん。
ピーマン。
ปิดท้ายด้วยน้ำต้มโซบะนะคะ เขาบอกว่าเป็นน้ำที่มีประโยชน์มากนะ จะแบบมีวิตามินแร่ธาตุอะไรเยอะนะคะ เติมลงไปในถ้วยซอสนะ ยิ่งช่วงก้นๆกานี่คือจะแบบเป็นน้ำข้นๆนะคะ มาม่าชอบอร่อยมาก ป๊าป๊าก็มัวแต่กินอย่างอื่นนะคะ ยังไม่ได้กินโซบะเลยนะ ก็เลยสั่งโซบะมาปิดท้ายรายการนะคะ เบิ้ล2ชั้นไปเลยจ้า
หมดแล้วป่ะป๊า
กินโซบะกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านไปดูรายการพิเศษนะคะ ที่มิลินรอคอยนะ
うまいやつだ。
มีเกิร์ลกรุ๊ปที่มิลินชอบจะมาร้องเพลงที่รายการพิเศษของ NHK นะคะ
ตกลงนั่งไปนั่งมาก็1 ทุ่มกว่าแล้วนะหน่อย
8時十何分からだから、あれが、誰だっけ、あれが。
แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ กับกิจกรรมคืนวันสิ้นปีของบ้านเรานะคะ คือการรีวิว New Year Resolution ของปีที่ผ่านมานะ แล้วก็เขียน New Year Resolution สำหรับปีใหม่ที่จะมาถึงค่ะ แต่ว่าปีนี้เด็กๆเขาก็โตแล้วแหละ เขาก็ไม่อยากจะให้ลงแล้วนะคะ ว่าเขาเขียนอะไรบ้าง เขาพูดอะไรบ้างนะ ก็เลยถ่ายบรรยากาศมาให้ดูได้คร่าวๆประมาณนี้ค่ะ
ママ、ミリン家の手伝いした？
ちょっとした。
じゃあ三角。え、丸2個したの。
บอกไม่ต้องเขียนเยอะๆอะแต่ว่าต้องเขียนว่า จะทำเมื่อไหร่ ทำยังไง ให้มันคงมาใกล้ว่ารู้ว่าจะทำยังไง
ทำหนังสือ 5 ページก็ทำน้อยๆไงถ้าทำน้อยๆมันก็อาจจะทำได้บางคนก็บอกว่าหนึ่งหน้าก็พออะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าทำได้ก็จะรู้สึกดีว่าทำได้ とかで30冊とかいたからまでで、優先順位を考えて実行するは、あれ自分では分かんないけど多分できてなかったから、×で。แล้วทำเลยหรือว่าอะไรที่ไม่ใช่แบบว่ารอจนดึกแล้วก็ต้องจะนอนแล้วก็จะมาทำเพราะว่ามันก็จะไม่อยากทำแล้วเพราะว่าอยากจะขึ้นไปนอนแล้วก็ทำเป็นไม่ทำเป็นลืมว่าไม่ทำหรือว่าทำแต่ว่าทำไม่ดีไม่ดี
明けおめ。
Happy New Year มามาส่งของขวัญ New Year
いや、なんかずっと、あと5分だって思いながら。
ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดทั้งปีนะคะ ขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีที่ดีสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ